โอเค
โอเค
วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับอาจารย์
มากันที่ปราณบุรีนะครับพอดีมาวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้า ที่ปราณบุรีนะครับ
อ่า
ก็ที่ร้านไหนครับ
อิ่มอกอิ่มใจครับ
อิ่มอกอิ่มใจนะครับ
ดูให้ดูให้ดู
แผนดู นะครับที่บรรยากาศของร้านนะครับ อยู่ริมทะเลที่ปราณเลยนะครับนะครับ โอเคครับ
อืม
หมุนกลับนะครับนะครับ
หมุนกลับมา
<laughs> เสียงวันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะชัดแค่ไหนไม่รู้โดนคลื่นลมรบกวนไหมนะแต่ว่า
โดนแน่
นะครับ เชื่อว่าคงไม่หงุดหงิดกันเท่าไหร่เพราะว่าตลาดวันนี้เขียวโอเคไหม
ๆ
<laughs> นะครับ
เขียวพอใครให้เราได้ไหมเนี่ย
นะโอเคมาเรามาเข้าหน้าจอหุ้นกันเลยมากราฟสตรีมมิ่งเนี่ย
<laughs> อ่า โอเคเดี๋ยวขอปรับหน้าจอนิดนึงครับ
นะครับ ครับนะครับ นะบรรยากาศดีท้องฟ้าสีฟ้าสดใสตลาดก็เขียวสดใสวันนี้นะครับ ครับ เสร็จวันนี้ครับบวกไป 14.86 จุดหรือประมาณ 0.91% ครับวันนี้
ครับ
ก็ปิดสวยงามทีเดียวครับวันนี้ครับเป็นการนะครับ เปิดกระโดดแล้วก็ยืนในแดนบวกได้ทั้งวันนะครับงั้นลักษณะของเซตเนี่ยนะครับชุดนี้กลับตัวและเป็นเทรนด์เรียบร้อยแล้วนะ
อืม
กลับตัวเป็นเทรนด์รอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับงั้นแนวต้านถัดไปของเซตนะครับ ก็มีโอกาสขึ้นไป test เท่าไหร่เนี่ย 1,666 จุดประมาณนั้นนะครับแถวๆนั้นครับ มองจอมันก็ชัดนะเพราะว่าแสงมัน
แสงแยงตา
<laughs> แยกตา หาเรื่องนะมาทำบรรยากาศดีนะแต่
<laughs> หาเรื่อง วันนี้ทำนอกสถานที่
อุปกรณ์ไม่พร้อมนะ <laughs> อ้าวมาพี่นิกมาเข้าดูว่าสถานการณ์ของหุ้นแต่ละตัวเป็นไงครับวันนี้ครับ
ครับเดี๋ยวขอดูรายชื่อ
หุ้นที่ รายชื่อหุ้นที่ติดตามตามเทคนิคที่สอนกันใน กลุ่มพวกเรานะครับ
อ่าครับ
แล้วก็คัดหุ้นกันมาที่น่าสนใจมาทั้งหมดกี่ตัววันนี้ครับ
โอ้7ตัวได้
7หุ้นมาดูคือ6หุ้นกับอีก1หุ้นที่
อ่า
FC พวกเรา
ถามกันเข้ามา
ถามกันเข้ามาด้วยนะครับมาสตาร์ทกันที่ตัวแรกเลยครับ
ครับ TSR ครับ
TSR นะครับไม่ค่อยได้วิเคราะห์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ TSR นะครับ
ตัวนี้เราเคยดูกันหรือเปล่าไม่คุ้นไม่ค่อยไม่คุ้นเลย
นะครับ แป๊บนะครับมันจะช้าช้านิดนะมาแล้วครับ TSR เนี่ยหลังจากที่ดูนะครับ จริงๆก็พักตัวมานานนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มนะครับเบรกออกจากกรอบได้นี่คือประมาณวันที่4เดือน4ปีนี้ครับ
ครับ
พักเป็น higher low แล้วก็ยก high ขึ้นทำเป็นเทรนเลยนะครับจากนั้นช่วงมีกำลังขึ้นดีๆพี่แกก็ทิ้ง big black นะครับวันที่เท่าไหร่เนี่ยพี่นิกเนี่ย big black เนี่ย
แบบวันที่12
12 พฤษภานะครับ
ครับ
big black ไม่พอทิ้งซะ volume เบอร์เริ่มเลยนะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
<laughs>
volume ไม่น้อยเลย volume เทขายนะโอ้ยน่าตกใจเลยนะครับ
ใช่ครับ
ประมาณแล้ว จริงๆก็แต่แกไม่หลุด higher low นะ
อืม
ลงมาไม่หลุด higher low แล้วก็กลับตัวอีกครั้งแล้ววันนี้ส่ง big white ขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ
พร้อมกับ volume เลยนะครับก็ break เรียกกับ break high ของคลื่นใหญ่ใหญ่ๆชุดนี้ไปได้นะครับ งั้นมีโอกาสที่จะไปต่อสูงเลยครับชุดนี้มีโอกาสแน่ๆเป็นเทรนด์แล้วนะครับชุดนี้
อืม
นะครับทีนี้มาดูกันนิดว่าย้อนหลังไปนิดว่าแนวต้านก็ไปเจอไหนนะดูแนวต้านนิดนะครับ แนวต้านนะครับแนวต้านถัดไปรออยู่นี่ก็ประมาณโซนย่านนี้นะครับประมาณเอาของราคาเปิดของแท่งแดงล่าอยู่ที่ประมาณ
5.35
5.35 นะครับ 5.35 คือแนวต้านถัดไปนะครับ สถานีแนวต้านและแนวรับนะครับ stop loss ของ stop loss นะครับชุดคลื่นนี้ stop loss ที่ควรเป็นนะครับจริงๆก็คือ stop loss อยู่นี่แหละครับของปลายแดงนี่แหละครับก็คืออยู่ที่
3.7
ก็คือ
3.74
หรือ stop loss ใกล้ๆก็คือตัวที่เบรกกลับตัวคลื่นใหม่นี่เลยอยู่ตรงนี้ครับประมาณ 4 ประมาณ 4.02 ประมาณนี้ครับ
4 บาท 4.03
4.02 ตอนนี้ล่าสุด 4.86 ใช่ไหมครับ นะครับ เช็คดู time frame ชั่วโมงให้นิดนึงนะครับมีอะไรน่ากลัวบ้างไหม time frame ชั่วโมง โดย time frame ชั่วโมงก็ไม่มีอะไรนะจอก็จะไปต่อนะครับ time frame ชั่วโมงนะเตรียมจ่อไปต่อนะครับแต่ว่า RSI overbought บ้างก็อาจจะมีเตรียมพักตัวลงมาก่อนที่จะไปต่อได้มีสิทธิ์ย่อตัวสักหน่อยก่อนเคลื่อนที่ต่อนะครับใน
ครับ
time frame ชั่วโมงเห็นอยู่นะครับ time frame day นี่ RSI เป็นไงครับ time frame day ได้ก็จ่อเหมือนกันจ่อ
RSI
overbought เหมือนกันนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะ งั้นชุดนี้จริงๆแล้ว รอย่อก่อนถ้าย่อไม่หลุดให้เลยเริ่มไปต่อก็ค่อยว่าอีกทีแต่มันจ่อแบบนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเปิดกระโดดวิ่งกันต่อเหมือนกันในวันรุ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเปิดแล้ววิ่งแรงเกินไปก็ต้องบอกว่าควร
น่ากลัว
รอก่อนรอย่อก่อนนะ <laughs> สำหรับตัวนี้ครับ
ไม่ต้องรีบก็รอย่อก่อนก็ได้
ครับ ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ ตัวทีเด็ดของเราเลยครับ
ครับ
ACE ครับ
ACE นะครับ ACE นะครับเฝ้าล่ามตามล่าตังล้านกันอยู่หลายคนนะ
ดูกันบ่อย ต้องจองล้างจองผลาญเหลือเกิน
หลังจากพักตัวมานานมีดิ้นรนด้วย divergence โซนนี้แล้วก็หลุด low รุนแรงมาในช่วงของ Sell in May เนี่ยแหละครับ
ครับ
ล่าสุดนะขอคลิกกันดูใกล้ๆเลยนะล่าสุดเนี่ย เขากลับตัวนะครับทำ higher high ทำ higher low แล้วก็ higher high รอบแล้วย่อไม่หลุด low แล้ววันนี้ break high เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ที่ปิดที่เท่าไหร่วันนี้ 2.94 ใช่ไหม
ใช่ครับ 94
2.94 ถ้า break high แบบนี้ คลื่นนี้เป็นเทรนด์แล้วเช่นเดียวกันกลับเป็นเทรนด์แล้ว
กลับมาแล้ว
AC กลับมาแล้วครับสำหรับ คนที่เฝ้านะครับคนที่
เฝ้ารอ
เฝ้ารอรถสองแถวมารับลงจากดอยนะครับได้ยินเสียงแตรแล้วได้ยินเสียงแตรแล้วสำหรับ ACE นะครับ
ใครที่คนที่อยากจะเข้านี่ก็แหมจ้องตาเป็นมันแล้วนะตอนนี้
นะ นะ ดูครับถ้าเข้าเนี่ยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆขอคลิกดูแนว stop loss กันหน่อยครับคือประมาณนี้ครับ stop loss
อ้าว 2.8
2.80 นะครับ
ครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 2.94 ก็ไม่ลึกมากนะ ห่างเท่าไหร่เนี่ย10 กว่าสตังค์
14 ตังค์
ได้ไม่ลึกมากไม่ลึกมากน่าสนครับ stop loss ไม่ลึกครับชุดนี้ครับ เราไปดู time frame ชั่วโมงกันนิดนึงครับ Time frame ชั่วโมงก็จอจะไปอยู่แล้วครับจอจะไปบวกกับ
จอจะไป
ไม่มี divergence RSI ยังไปต่อได้ใน time frame ชั่วโมงนะครับ มีสิทธิ์ไปต่อสำหรับ AC นะครับ
ครับ
เห็น stop loss ไปดูที่ไปเขาจะไปไหนได้แนวต้านต่อไปครับอยู่ประมาณเท่าไหร่มองไม่เห็น นะฮะ
ต้านต่อไปนะครับเดี๋ยวผมดูให้
นี่ปลายแดงนี่ครับ
3.04 ครับ
3.04 ครับคือแนวต้านที่จะไปหา ซึ่งก็น่าจะไม่ยากนะ ดูแล้วคงไม่ยากแล้วรอบนี้
อืม
มีสิทธิ์ไปถึงได้นะครับ ถ้าผ่าน 3.04 ไปได้นะครับ
ครับ
ก็ขึ้นมาเจอตรง lower high เดิมโซนๆประมาณนี้แถวแถวสัก 3.12 ประมาณนี้ครับ
อืม
3.12 3.14 ประมาณนั้นจะเป็น lower high ที่จะไปหาแนวต้านถัดไปครับสำหรับ
ครับ
ACE มีลุ้นพี่เขากลับมาแล้วครับ ACE ครับอ่ะต่อไปครับ
อ่ะตัวต่อไปครับตัวนี้ก็หน้าตาไม่คุ้นกันอีกแล้ว
ครับ
THANI ครับ
TH นะครับ
ANI
ANI อ๋อ THANI
ธานิธานิอ๋อ
นะครับ THANI THANI
นึกว่าจะสะกดผิดแล้ว
THANI โอ้โห THANI นี่
โอ
THANI หลัง้จากพักทิ้งตัวชุดนี้นะครับ เป็นการพักตัวไปดูนะครับ ทิ้งตัวลงมาแล้วก็ sideway มานานนะครับ sideway มานานจะมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆนะครับ sideway มานานชุดนี้ชุดคลื่นนี้นะครับ
ครับ
ลงไป low ตรงนี้ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุด low นี้นะครับนะไม่หลุดนะครับ
อืมครับ
จากนั้นนะครับเขายก high ขึ้นมา ยก low higher low ขึ้นมาเห็นไหมครับ
อ่า
ทำ higher low ต่ออีกรอบนึง แล้วก็ break high break high เสร็จมาจ่อต้านคลื่นนี้
บิ๊กแบ็กมาเลย
พอจ่อต้านเสร็จเปิดกระโดดตามทรงอ่ะคือเวลาจ่อต้านมีโอกาสสูงที่จะเปิดกระโดดในวันถัดไป แล้วเขาก็เปิดกระโดดตามเรียกว่าตามกระแสตามเทรนด์ก็เลย
อืม
บวกกับ
บวกกับ volume สูงมาก
volume peak ทีเดียวชุดนี้นะครับ ต้องบอกว่าสวยครับชุดนี้ ถ้าเข้าชุดนี้ถ้าเข้านะ time frame day ก่อนเลยเห็น time frame day นะครับ
อ่าครับ
stop loss อยู่เนี่ย stop loss อยู่เนี่ย
4.35
4.34
34
4.34 คือ stop loss ครับ ตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ ตอนนี้ราคา 4.58 ครับ
ก็ไม่ลึกอ่ะ
ไม่ลึก
20กว่าสตางค์ 4-5%นะครับ
20 ตังค์
คือไม่ควรคือเปิดกระโดดแบบนี้ไม่ควรปิด
ครับ
gap เพราะถ้าปิด gap ค่อย
อ่า
cut งั้นตรงเนี้ยโซนถ้าเขาปิด gap ก็ cut ครับชุดนี้ครับ
อืม
นะครับ งั้นทั้ง volume ทั้งทรงแบบนี้มาสวยครับ มีสิทธิ์ที่จะ
อืม
ไปต่อตอนนี้เข้ามาจ่อต้านของคลื่นชุดนี้ละ
ต้าน อืมครับ
ถ้าย่อลงมาไม่หลุด stop loss ตรงนี้
อ่า
แล้วเริ่มเด้งก็น่าเข้า
รอย่ออีกสักหน่อยอ่า
นะครับหรือนะครับถ้าจะเข้าโซนนี้ก็คือ stop loss ก็ไว้ที่ gap นี่แหละ
อ่า
นะครับก็ได้ทั้งสองทางนะครับสำหรับชุดนี้
ครับ รอย่อสักหน่อยก็ได้ไม่ต้องรีบ
นะครับ งั้นเรามาดู time frame ชั่วโมงว่า ทิศทางเขายังไงนะครับ time frame ชั่วโมงครับแป๊บนะครับ time frame ชั่วโมงก็ time frame ชั่วโมงอาจจะมีสิทธิ์ย่อได้เพราะว่ามี overbought ใน time frame ชั่วโมงนะครับก็มีสิทธิ์ย่อก่อนได้ก็รอย่อแล้วพอเริ่มกลับตัวก็
อืม
ในคลื่นย่อยก็ จังหวะนั้นน่าเข้านะครับนะครับสำหรับ
อ่า ครับ
THANI ครับ
นี่หมดรอบ Sell in May จริงๆแล้วเนี่ยมากันหมดเลย
น่า จะมาหมดทีนี้ สมมุติเขาผ่านไปได้ต้านถัดไปของTHANIที่ไหนครับ ต้านถัดไปต้านอยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องอยู่ปลายนี่เลยแถวๆประมาณเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ต้านถัดไปอยู่ที่ โอ้เกินชี้เกินไปนิดนึงกัน <chuckles>
เนี่ยอยู่เนี่ย ปลายไส้เนี่ย
อ๋อ เดี๋ยว4.75ครับราวๆนั้น
ประมาณใกล้ๆ 4.8 ประมาณนี้
4.8
4.78 ประมาณนี้ครับ
4.75
4.78 ครับ
อืม
ก็คือต้านถัดไปที่จะรออยู่ก็มาแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะทะลุชุดนี้ไปได้นะครับมีสิทธิ์คือเขา
ครับ
sideway มานานแล้วบวกพอมี volume แบบนี้กลับตัวแบบนี้มีโอกาสที่จะทะลุผ่านได้นะครับสำหรับ
อืม
THANI บวกกับเทรนด์ของการหมด Sell in May เนี่ยมีโอกาส
อืม
สำหรับ THANI ครับ
ครับ Sell in May ปีนี้นี่หมดเร็วดูจะหมดเร็วกว่า ที่คิด
ก็หวังว่านะไม่รู้ว่าจะไม่รู้หวังว่าแอบจะมาอีกไหมนะ
หวังว่าอย่างนั้น
<laughs> ครับ
<laughs> มันอย่าวนกลับมาเลย <laughs> อ่ะ
ครับอ้าวตัวต่อมาครับ
BGRIM
อ๋อ
ครับ
BGRIM
BGRIM
ตัวใหญ่ตัวนี้หุ้นตัวใหญ่บ้างมาดูตัวใหญ่หลุดเข้ามาให้ดูบ้างตัวใหญ่อยู่ในซี รู้สึกเป็นเซ็ต50เลยเหรอตัวนี้รุ่นโรงไฟฟ้าครับรุ่นโรงไฟฟ้าครับตัวใหญ่ครับ
อ๋อ ตัวใหญ่อ่า ครับ
ตัวใหญ่คือชุดนี้พักตัวมายาวนานมาก BGRIM พักมายาวนานตั้งแต่โนชาติปังไหนไม่รู้เนี่ยมาตั้งแต่โซนวันที่อะไรเนี่ย นะครับ โซนวันเนี่ย
โอ้โห วันนี้ดูยากนิดนึง <chuckles>
อ๋อนะครับวันที่มามั่งไม่มามั่งเนี่ย
เดี๋ยว
เห็นนะอ๋อไม่เป็นไรนะครับ
ไม่อะไร
เอายาวนานแล้วนะโอเค มาดูโซนล่าสุดนะครับทรงของเขาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับนักเรียนหุ้นนักเรียนคอร์สหุ้นจำได้ไหมนี่คือ pattern อะไรชัดมากชัดมาก pattern อะไรนะครับก่อนจะเปิดกระโดดวันนี้เขามี
อ่า
pattern มาก่อนแล้วนะ
ใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย
เมนอันนี้ pattern อะไร pattern อะไรชุดนี้เนี่ยเป็น pattern ที่ส่งสัญญาณการกลับตัว นะครับมีแนวโน้มจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นจาก
อืม
pattern แบบนี้เลย
อืม
นะครับทีนี้เรามาดูว่า pattern นี้วันนี้บวก volume แรงด้วยบวก volume แรงด้วยนะครับ และเป็นหุ้นตัวใหญ่นะแต่ต้องบอกก่อนว่าหุ้นตัวใหญ่ในส่วนใหญ่ เขาก็ขยับกันไม่รุนแรงมากนะวันนึงประมาณ 3-5% เลยมันเนี่ย3-4-5% ก็โอเครู้นะ
อ่า
มีแค่นี้ก็รู้แล้วสำหรับ นี่เป็นหุ้นโรงไฟฟ้าหุ้นตัวใหญ่เลย BGRIM นะครับ
ครับ
เราดู time frame ชั่วโมงนิดนะ time frame ชั่วโมง เช็ค time frame ชั่วโมงกันนิดหน่อย ชุดของ time frame ชั่วโมงนี้ส่งสัญญาณ overbought นะครับ overbought ใน time frame ชั่วโมงก็อาจจะเตรียมย่อก่อนค่อยไปต่อเพราะว่าหุ้นตัวใหญ่มักเป็นเงี้ยคือถ้ามี
อืม
big วง big white เสร็จก็ break high เสร็จก็มักจะย่อก่อนแหละครับตามทรงเขา
เดี๋ยวก็ย่อ
ทีเรามาดูว่า เผื่อไม่ทำตามทรงใช่ไหมถ้าเข้าเลยเนี่ยเป็นไง stop loss ควรอยู่ไหนก็นี่แหละ gap เนี่ย stop loss นะครับเนี่ย
อ่า
gap ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 33.76
33.75 นะ
อ่า
ตอนนี้ราคาไปปิดที่34.50 บาทนะครับ
ครับ
งั้น stop loss ก็อยู่ประมาณนี้โซนไม่อย่าปิด gap นะ อันนี้จริงๆถ้าเด้งถ้าย่อไม่ปิด
อืม
gap แล้วเริ่มเด้งสวยครับตัวนี้สวยครับ
อืม
แนวต้านถัดไปครับที่รออยู่ใกล้ๆก็เนี่ยนะครับแนวต้านประมาณ 35.75 ครับ
ครับ
ซึ่งมีโอกาสสูงจะไปถึงในรอบนี้ครับสำหรับ
อืม
BGRIM ครับ ก็สวยนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับเม้นเข้ามา pattern อะไรตัวนี้ pattern อะไรนะอย่ามานะครับ
ใครรู้ก็ ลองเม้นเข้ามาได้
นะครับ
นะครับ
ต่อมาครับ
อ่ะ ต่อมาครับ อมตะครับ
นี่ก็ไม่เคยได้ยุ่งกับเท่าไหร่นะอมตะ
ไม่เคยดู ตัวใหญ่อยู่นะตัวนี้ <chuckles>
ไม่ได้ นะครับอยู่เซ็ต50เหมือนกันนะนิคมอุตสาหกรรมอมตะนิคมเริ่มมา
อมตะนคร
นะครับอมตะเนี่ย จริงๆก็เป็นทรงเนี่ยคลื่นใหญ่ก็เป็นขาขึ้นมาชุดใหญ่ๆก่อนจะทิ้งตัว
อ่าจริง
Sell in May ลงแบบรุนแรง ทิ้งเสร็จไม่หลุด stop loss ของชุดนี้นะครับ
เริ่มกลับแล้ว
พอลงมาใกล้ๆแนวที่ซึ่งเป็นแนวที่รักษาทรงไว้ได้นานก่อนจะพุ่งขึ้นเนี่ยเขาเรียกแนว demand ชุดนี้
อืม
จากนั้นชุดนี้มาดูใกล้ๆนะครับ ชุดนี้ครับเขาลงมาทำ low แล้วยก high ขึ้นมาพักเป็น higher low นะครับ แม้ว่าจะมี pattern แบบ Three Evening Star แต่พอหุ้นมันจะเปลี่ยนทรงเป็นขาขึ้นเขาบอกว่า
อืม
pattern จะลงจะไม่ทำงานและไม่ทำงานวันนี้เปิดกระโดดและ break high อีกรอบเป็นเทรนด์เช่นเดียวกันสำหรับชุดนี้ครับ
อา
ถ้าเข้านะครับ ชุดนี้ stop loss นะควรจะอยู่นะครับ อยู่ประมาณผมว่าอยู่นี่ดีกว่า
อา 19.21
19.2 อยู่เป็นโซนที่ทำ double top เอาไว้ก่อน triple top ก่อนจะเด้งขึ้น น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแรงชุดนี้นะครับ
อืม
นะครับ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านที่ใกล้ๆก่อนแนวต้านใกล้ๆนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ 20.4 นะครับ 20.4 ซึ่งมีโอกาสผ่านสูง ถ้าผ่านชุดนี้ได้นะครับ
อืม
ก็ไปเจอตรง lower high นะครับ lower high ชุดนี้นะครับ ที่เป็นเคยไม่ผ่านไว้ในอดีตก็คือ 21.3 นะครับ
ครับ
โซน 21.3 สำหรับ
อืม
time frame day นะครับ
อืม
เราเช็ค time frame ชั่วโมงนี้เพราะรอบนี้เขาเบรกพร้อม volume เปิดกระโดดพร้อม volume ทีเดียวนะครับ เรามาดู time frame ชั่วโมงเป็นยังไงครับ time frame ชั่วโมงจ่อจะไปต่อเช่นเดียวกันเป็นการจ่อจะไปต่อแต่ก็ไต่ไต่ overbought นิดหน่อยนะ
อืม ครับ
แต่ก็ยังมีสิทธิ์ไปต่อได้ ยังมีสิทธิ์ไปต่อ ผมมองว่าแนวโน้มไปต่อได้เท่าตัวนี้ครับ
อืม
ก็ นิคมก็จะเริ่มกลับมานะ ไม่รู้ว่า
อืม
พี่มัดแกมาตั้งเทสลาแกจะเอานิคมอมตะนะ
<laughs>
ตั้งเป็นโรงงานด้วยไหม
ครับ
มาดูกันนะครับ <laughs> ตัวต่อมาครับ
อา ตัวต่อมาครับ TAKUNI ครับอา
ทาคูนิทาคูนิ พี่เขา ร่ำร่ำนะตัวนี้หุ้นซิ่งจะกลับมาไหม
ลำ
เราดูเขาเคยซิ่งรุนแรงมาก่อนนะอันเราดูนะครับ THANI หลังจากที่พักตัวลงมาไม่กี่วันจาก 2-3 วันเองนะ ช่วง Sell in May พักลงมาเสร็จก็เริ่มทำสัญญาณ
อืม
break high ขึ้นมา แล้วรักษา higher low ชุดนี้จอเตรียมเบรก จอจะ break high จอจะกลับตัวนะครับจริงๆก็คือขึ้นแล้วกลับตัวไปรอบแล้วชุดนี้กลับตัวแล้วเตรียมจะเป็นเทรนด์
อืม ครับ
มีโอกาสสูงจะเป็น trend volume เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ3วันติดเห็นไหมหนาขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆ
อืมหนาขึ้นๆ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า THANI น่าสนใจละน่าสนใจพี่มีสิทธิ์กลับมาซิ่งหลังจากที่จ่า
อืม
Sell in May เราเริ่มหยุดออกใบสั่งนะ ถ้าเข้านะ stop loss ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ
1.85ครับ
ผมว่าแถวแถว 1.8584มานี้นะครับ
อาแถวๆเนี้ยอืม
ที่สำคัญวันนี้ปิด 1.99 เป็นการจ่อ 2 บาท ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยา เพราะว่าคนที่ซื้อโซนเนี้ย 1.99 เวลาเขาลงเขาจะลงประมาณ
คิดหนักแล้ว
1 สตังค์
อืมครับ
ถ้าเขาผ่าน 2 บาท เวลาขึ้นจะขึ้นทีละ 2 สตังค์อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเป็นโซนแนวต้านที่ปะทะกันหน่อย ถ้าหลุดไปได้จะมีสิทธิ์วิ่งไกลนะครับ
ช้ากันหน่อย
งั้นถ้าไปได้ไปได้แนวต้านพี่ก็อยู่แถวไหนล่ะทะลุ 2 บาทไปได้ก็จะนี่ประมาณ 2.06 ซึ่งต้องบอกว่าถ้าทะลุ
.06
2 บาทได้ผมว่า 2.6 ออกไม่อยู่อ่ะ
ไปเกินอยู่แล้ว
น่านี่ต้องไปเจอแท่งนี้แหละแท่งนี้
นู่นน่ะ อา2.14เลย
ประมาณ 2.14 เลยนะครับ
อา
ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ ซึ่งมีสิทธิ์ผ่านสูง
15สตางค์เลยนะ
และ pattern เขาก็เริ่มยก low ขึ้น high แม้ว่าไม่ยกขึ้นนะ high ไม่ค่อยยกขึ้นเท่าไหร่แต่ low ยกขึ้นเรื่อยๆตรงนี้
อืม
บีบขึ้นไปปะทะเรื่อยๆแบบนี้มีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์ทะลุไปได้สูงครับสำหรับทาคูนี้ครับ
อืม
ดู time frame ชั่วโมงกันนิดหน่อยสิ THANI นะครับ Time frame ชั่วโมงก็ไต่ overbought บ้างแต่จ่อชุดนี้นะครับย่อแล้วขึ้นมาจ่อที่จะทะลุแล้ว
ครับ
แนวโน้มแบบนี้มีโอกาสสูงที่จะไปต่อ THAKUNI ครับนะครับ
อืม
งั้นคำนวณดูถ้า stop loss 1.85 รู้สึกไม่ได้น่ากลัวอะไรก็
ก็น่าลุ้น
นะครับมันเวลาพี่เขาซิ่งก็ไปเร็วนะตัวนี้
อืม เออ
นะครับ
เริ่มอยากรู้แล้วมีใครซื้อตาม
นะครับ
นักเรียนหุ้นเราหรือเปล่าเนี่ย
นะครับ
<laughs> สารภาพมาซะให้ดีเนาะคอมเมนต์มาเลย
นะครับ
<laughs>
นะครับ
ครับ มาดูตัวสุดท้ายครับ อันนี้ของทางมีคอมเมนต์มาจากใน YouTube ของคุณบิวโบ
อ๋อคุณบีโบนะคุณบีโบ
หายกันไปนาน
อ๋อตัวไหนนะ
LHK ครับ
LHK อ๋อบอกที่จ้องจะเข้าแล้วเข้าไม่ทันสักทีนะมาดูซิ
อ่า
ของพี่บีโบเราเนี่ยวันนี้เป็นไงนะครับ
คือผมเมื่อคืนผมแอบเช็คแล้วสวย <laughs>
จริงๆแล้วกระโดดมาสวยนะครับคือเปิดกระโดด away gap เลย run away gap จากคลื่นใหญ่ออกมาเลยนะครับสวยจริงๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้
อ่าครับ
คือให้ตามเลยไม่ได้พี่บีโบก็หาจังหวะเข้าไม่ได้ครับต้องบอกวันนี้เขาย่อลงมาแล้วเป็นฮารามิสีเขียวตรงนี้นะครับเป็นฮารามิสีเขียว
ครับ
เป็นการย่อไม่ลงมาไม่ถึง high low นะครับ
ครับ
ซึ่ง อาจจะย่อถ้าย่อลงมาแบบนี้แล้วยังย่อไม่หลุด high low รอจังหวะว่าเริ่มตวัดกลับก็เข้าตอนนั้นก็ได้หรือถ้ากลัวตกรถนะครับ จะกระโดดขึ้นเป็นซ้อนแว้นกันตอนนี้
อืม
ถ้าซ้อนแว้นตอนนี้ stop loss อยู่ไหนครับ stop loss เนี่ยครับ
อ่า
ตรงแนว gap นี้ประมาณ
5.16
5.15 5.15 นะ
5.5
ตอนนี้มัน 5.75 นะ
ครับ
รับความเสี่ยงไหวไหมถ้าได้ก็กระโดดตอนนี้ได้นะครับ
อ่า จริงๆตัวเนี้ยดูง่ายนะ นิสัยเขาชัดเจนมาก เป็นแพทเทิร์นเลย
นะครับ ใช่ใช่ตัวนี้นะ
<laughs> บอกมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
นะครับ ก็ตัวนี้จริงๆเลยขอดู time frame week นี้ที่
<laughs> อ่า
ถ้าผ่านไปได้ไอแนวต้านแท่งเขียวเดิมอะไม่น่าจะใช่อ่ะนะครับ
ใช่
อะไรนะ
รอแป๊บหนึ่งครับ
นะครับ อ๋อยังไม่เจออีกยังไม่เจออีกมันจะเอา
ลอง
time high เปล่าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เห็นนะ
เฮ้ย นี่มัน
เดี๋ยวนะเขาจะเอา time high เหรอตัวนี้ ขอดูมัน ใช่จริงๆ
ใช่จริงๆด้วย
all time high เรียบร้อยแล้วตอนนี้
พอทำไฮแล้ว
คือไม่ใช่ all time วันนี้ย่อลงมาจริงๆแล้วเขา all time high แล้วย่อ
อืม
เพราะฉะนั้นเทรนแบบนี้นะครับเทรนแบบนี้ต้องบอกว่า เรามาดู time frame day ที่ย่อเนี่ยไม่ใช่ย่อมัน overbought ใกล้ร้อยอ่ะใกล้เส้นร้อยเลยมันเลยย่อแค่นั้นเองส่วนไอ้ตรงไหนใดก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนเทรนนะ
อ่า
ยังไม่มี bearish divergence ให้เห็น
อืม
time frame ชั่วโมงแล้วครับ time frame ชั่วโมง time frame ชั่วโมงก็ยังไม่ออก divergence ให้เห็นเป็น
ยังไม่ออก
bearish divergence ให้เห็นเลยนะครับ แล้วเป็นการย่อลักษณะย่อในแบบโซนบนของ time frame ชั่วโมง
อ่า
มีสิทธิ์พักตัวเพื่อเตรียมขึ้นต่อ ก็ต้องบอกว่าสวยตัวนี้สวยเป็นเทรนและเป็นเทรนที่จะ break all time high นะครับ LHJ
ก็ได้ ได้จังหวะแล้วแหละ มันคงไม่ลงต่ำกว่านี้แล้วแหละ
แล้วก็อยู่ในกลุ่มโลหะกลุ่มเหล็กนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะมาเห็นรู้สึกว่าแอบดอดๆกันมาหลายตัวนะ
<laughs> ครับ ดอดมาหลายตัวอยู่
สำหรับตัวนี้ในกลุ่มนี้นะครับเริ่มมาก็ตาม Dow Theory อ่ะก็คือ
ยกเว้น
เขาจะมากันเป็นเทรนเป็นกลุ่มเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีโอกาสสูงงั้นก็คุณบีโบครับ ถ้ายังไม่ได้จังหวะเข้าก็จังหวะนี้ก็น่าสนใจนะ <laughs> นะครับ
<laughs>
<laughs> ก็เริ่มน่าสนใจนะดูดีๆพรุ่งนี้ก็ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้จะย่อลงมาอีกก็รอว่า
อืม รอรับ
รอรับให้ไม่ปิด
เนี่ย
gap เนี้ยนะครับถ้าไม่ปิด
ครับ
gap เนี้ยสวยสวยผมว่าสวยไม่มีปิด gap แล้วเริ่มมีสัญญาณกลับตัว time frame ย่อยเช่น30นาที60นาทีถ้าเริ่มกลับตัวตรงนั้น
ลองไปดูแล้วกันนะครับ
แต่ถ้าพรุ่งนี้เริ่มเปิดบวก ก็ ถ้ากลัวตกรถก็อ่ะใส่สนับเข่าแล้วก็โดดเลยนะครับ <laughs> ถ้า LSK ถ้าเป็นผมก็กระโดดจังหวะพรุ่งนี้นะ
อ่า ไม่อยู่เหมือนกันแล้ว <laughs> โอเค
นะครับโอเคนะครับก็นะครับ สำหรับวันนี้ก็ 6-7 หุ้น
ประมาณนี้
ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงขออภัยนะครับ
ครับ
วันนี้อุตริมาทำกันริมทะเลคลื่นเครื่องอาจจะรบกวนหน่อยนะ
เสียงลมเสียงลม
คงให้อภัยกันตลาดเขียวเขียวคงอภัยกันได้นะวันนี้
<laughs>
<laughs> วิวสวยนะครับ ตลาดก็สวยวิวก็สวยนะครับ
อ่า อ่า
นะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ จากปราณบุรีนะครับมานั่งกันที่ครัวอิ่มอกอิ่มใจถ้าใครผ่านมาทางนี้นะ
ครับ
อยู่ใกล้ๆเขากะโหลกนะครับไปได้อาหารอร่อยบรรยากาศดีมากที่นี่ครับบรรยากาศดีมากครับนะครับ
ใช่ คงน่าจะได้มาที่นี่อีกหลายคลิปแหละ
นะครับอาจจะได้ทำหลายคลิปที่นี่นะครับ งั้นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
<laughs> ครับ
แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ